จากหนุ่มหล่อมาดูสาวแซ่บคนนี้กันบ้างนะครับ CL ครับล่าสุดก็ปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วนะครับแล้วก็มีการเซ็นสัญญากับค่ายใหม่ด้วยนะครับกับค่ายที่ชื่อว่า SATELLITE414 ครับ ห่างหายไปนานพอสมควรเลยนะครับสำหรับ CL อดีตสมาชิกแห่งสุดยอดเกิร์ลกรุ๊ปในอดีตอย่าง 2NE1 ครับที่หลังจากได้ไปทำงานเพลงที่สหรัฐอเมริกาได้ระยะหนึ่งและประสบความสำเร็จอยู่พอสมควรล่าสุดก็มีข่าวอัปเดตยืนยันในวันนี้ว่า CL ได้เซ็นสัญญาเพื่อที่จะทำงานเพลงในอนาคตกับทางค่าย SATELLITE414 เพื่อที่จะทำกิจกรรมและทำงานเพลงในตลาดต่างประเทศในอนาคตครับ SATELLITE414 ไม่ใช่เพียงแค่ค่ายเพลงธรรมดาธรรมดานะครับเพราะว่าในขณะนี้ทางค่ายก็รับหน้าที่โปรโมทผลงานเพลงของศิลปินในสังกัดซึ่งแต่ละคนเนี่ยล้วนแล้วแต่มีชื่อที่ไม่ธรรมดาทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็น Beyoncé Adele Dua Lipa Halsey Lana Del Rey รวมถึงศิลปิน K-pop อย่าง Monsta X ด้วยส่วนในตอนนี้ CL ก็เพิ่งจะมีการ comeback กลับมาด้วยซิงเกิลเพลงใหม่ล่าสุดที่มีชื่อสุดเผ็ดร้อนว่า Spicy ครับโดยซิงเกิลเพลงนี้เนี่ยอยู่ในอัลบั้ม Alpha ซึ่งมีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงเดือนตุลาคมนี้ส่วนซิงเกิลที่ 2 จากอัลบั้มชุดนี้ก็จะปล่อยออกมาในช่วงเดือนกันยายนนี้แล้วครับ นี่นะก็ยังคงคอนเซปต์แบบว่าสวยแซ่บซ่าเหมือนเดิมทีเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะ